เดี๋ยวนะครับเป็นทีมลัคกี้นะฮะแต่ผมว่า เออผู้แพ้คู่ที่แปด ยังไงเอ่ย ผมก็งงกับรายการเขา เออ
ในเซตที่หนึ่งแพ้ที่หนึ่งไทยจะพูดนักกีฬาพร้อม
ครับก็ เช่นเคยนะครับเช่นเคยนะฮะ ฝากพี่ๆน้องๆคอมเมนต์ให้ให้ทราบด้วยนะครับ
ศูนย์ สองศูนย์
คู่นี้ก็เป็นในรุ่นอาวุโส ประเภทแบ็กสี่สิบแปดคู่หน้า ตัวชงสี่สิบตัวทำสามสิบห้าเช่นเคยนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีม ลัคกี้
ศูนย์
ในฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะฮะหน้าขวาทำก็เป็น เจ้าปลายสุริยนต์กุลพิมลอดีตทีมชาติไทยนั่นแหละครับ ส่วนตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นพิเศษนะฮะตำแหน่งแบ็กก็เป็นพิชาติอ่างทอง ครับพี่แป๊ะสวัสดีครับสวัสดีน้องยะคุณน้องปอเป้านิ่งทุกคนเลยนะครับ พบกับทีม สับปะรดเทศ ตำแหน่งหน้าขวาทำก็เป็นเจ้าอ๊อฟ ลพบุรีซ้ายชงก็เป็นจ่าแฮก ส่วนตำแหน่งแบ็กก็เป็นพี่มังนะฮะ เอาละครับ ก็มาดูนะครับ เพราะว่าในสายนี้ มีสามทีมนะครับลัคกี้นั้นในแมตช์แรกแพ้มาแล้วนะฮะแมตช์นี้แพ้ไม่ได้ครับถ้า แพ้จะมีผลให้ทีมลัคกี้กับทีมที่ชนะในแมตช์แรกเข้ารอบโดยปริยายนะฮะ สวัสดีคุณสุนทรด้วยนะครับ แต่ถ้าทีมลัคกี้ ชนะนะครับทีมลัคกี้ชนะ ทีมสับปะรดเทศจะต้องไปวัด กับทีมที่ชนะในแมตช์แรกนะผมจำไม่ได้ละ เอ่อทีมมาเลเซียใช่
สี่สอง
ไม่ใช่เซเบียเนาะ อืม อ่ะเกมก็เริ่มมาแล้วนะครับโอ้ลูกนี้พิชาติอ่างทองครับเสิร์ฟเข้าช่องซ้าย เป็นแต้มให้ทีมลัคกี้ เนี่ยแหละครับแต่ละทีมโอ้โห ไม่แน่ไม่นอนไว้ใจกันไม่ได้เลยนะฮะ
สองห้า
แต้มตามอยู่สองต่อห้าครับพี่มังมาที่ช่องกลางเปิดไม่ค่อยดีแล้วครับพิชาติอ่างทองโอ้ ลูกมันสั้นแล้วมาไม่ถึง
ห้าสาม
แต้มตัวนี้อยู่ที่ห้าต่อสามลักกี้ยังขึ้นนำ พิชาตัดหยอดหน้าซ้ายโอ้โหเอาแล้วครับวางหน้าเท้าไม่ทันแล้วฮะจ่าแฮก
สามหก
พี่มังจี้มาที่หน้าซ้ายพิเศษชงให้ปลายสุริยนต์เอาแล้วครับโอ้โห ติดบล็อก เจ้าอ๊อฟ ลพบุรีเขาแล้วฮะ คุณ น้องแบงค์พัสวี พี่สมพล
เจ็ดสาม
เอ่อดับพินสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ พิชาติเสิร์ฟไปช่องกลางโอ้โหเปิดนิ่งชงนิ่งแล้วฮะจ่าแฮกแล้วอ๊อฟ ลพบุรีเตะทัดบล็อกออกไปครับล็อกแต้มให้สับปะรดเทศ เอ่อที่สอบถามพี่เพียงน้องกีฬาสับปะรดเทศนี่สปอนเซอร์หลักใหญ่มาจากสุพรรณเลยนะครับ
สี่เจ็ด
วันนี้มาหลายทีมนะฮะสับปะรดเทศ มาช่องขวาปลายสุริยนต์ยังเปิดได้อยู่ครับพิเศษชงย้อนกลับไป แล้วก็เตะทัดบล็อก ล็อกแต้มตามสเต็ป คุณแจ็คชุมแพสวัสดีครับ
แปดสี่
แต้มนำที่แปดต่อสี่แล้วครับทีมลักกี้ โอ้แมตช์นี้มาดีแล้วฮะตัดยอดหน้าซ้ายจ่าแฮกงัดขึ้นมาแล้วชงให้อ๊อฟ ลพบุรี นี่แหละครับโอ้โห ลูกนี้ไม่ใช่เตะยัดบล็อกแล้วฮะไอ้ไม่ใช่เตะทัดบล็อกแล้วครับเตะยัดบล็อกเลยนะฮะ ครับน้องเฟรมสวัสดีครับ
ห้าแปด
แต้มขยับมาที่ห้าต่อแปดมาที่ช่องขวาเปิดนิ่งชงนิ่งเอาแล้วครับห่างนิดนึงแต่ว่ายังเตะล็อกแต้มได้ดีอยู่ครับเจ้าปลายสุริยนต์
เก้าห้า
งานเข้าแล้วเอ๊ะของของพี่บนมันสายสองป่ะ
เห็นคิวไปที่หลุมสองสาย
อ๋อไงไม่มีผลนะเนาะไงก็ได้เข้าอยู่แล้วนี่ไอ้สายสายสามนี่งานเข้า
เข้าแปดเลยตอนนี้
<laughs> เออเข้าเข้าอยู่แล้วเนาะ
รอไปเจอไม่รู้เขาไฟหรือจับฉลาก
เหมือนนี้ออกไม่ค่อยฟิตเนี่ย อืม
หกเก้า
ชงนิ่งๆอย่างนั้น
โน้ตก็ตัวเล็กกว่าผม โน้ตมันเร็ว
ไม่ไม่ไม่ตอนที่พี่พลลงมาน่ะเกมมันบี้ไปแล้วนำไปแล้ว มันก็ยังโออยู่แต่หมายความว่าผมยังมองว่าออฟไม่ค่อยฟิตอ่ะเตะแบบยังแข้งมั่งไม่เต็มมั่งเลย
เก้าเจ็ด
เจอตัวเตะดีๆหวานแหววเลยนะ ครับสวัสดีเจเบด้วยนะครับ สุภาพรก้อนทองพี่ล่าสวัสดีอีกรอบเช่นกันครับบักฟุกชมรมตะกร้อวัดสัพพะเทศครับอ่าฮะก็ จะขอขอเรียกสั้นๆเนาะเอา ทีม <laughs> เพราะว่าเรียกยาวๆก็ไม่ไหว โอ้วันนี้มาเยอะนะครับสำหรับชมรมตะกร้อวัดสัปปะรสเทศ ก็ เอาสั้นๆขออนุญาตเอาสั้นๆเนาะ
สิบ แปด
โอ้ตอนนี้ลักกี้ขึ้นนำอยู่ที่สิบต่อแปดครับ โอ้ลูกนี้ขวาสุดแล้วลงกลางเส้นเลยนะฮะ ไม่ต้องใช้กล้อง วี เอ อาร์ แล้วครับ <laughs> ใช้สายตาก็โอเคแล้วครับ เสิร์ฟดีมากฮะ พิชาติอ่างทองขึ้นนำไปแล้วครับ
แปดสิบเอ็ด
น้องมอสพี่เล็กทุ่งเสลี่ยมสวัสดีครับแปดต่อสิบเอ็ดทันหรือไม่ทันครับพิเศษเปิดแล้วชงให้ปลายสุริยนต์ เอาละฮะเตะล็อกแต้มได้ดีสม่ำเสมอครับโอ้โหสายนี้ ไม่แน่แล้วฮะอย่าเกิดกรณีงูกินหางนะครับ คนซ้ายเข้ารอบยังครับ <laughs> พี่เล็กพี่เล็กต้องเรียมคอมเมนต์มาบอกคนซ้ายเข้ารอบไหม โอ้ลูกนี้ครับอ๊อฟ ลพบุรีเตะคอมบล็อกเลยนะฮะเอ่อพี่พลซ้ายเข้ารอบครับเข้ารอบเพราะว่าเอ่อสายแกมีสองทีมฮะเตะยังไงก็ไม่มีผลครับ ไม่เตะยังเข้าเลยครับ <laughs> มากับดวงฮะพี่พลซ้ายแกมากับดวงโอ้โหแล้วอยู่ทีมดีนะครับอยู่กับพี่โน้ตตีนตะของเงี้ยโอ้โห ไม่ได้เข้ารอบไม่รู้จะร้องเพลงอะไรแล้วครับแต่ตอนนี้มาดูทีมนี้ก่อนครับลักกี้กับวัดสับปะรดเทศ เอ่อชื่อชื่อยาวก็เอาขอขอสั้นๆนะครับพี่พี่น้องทางบ้านผมขอสั้นๆว่าสับปะรดเทศเนาะอืมก็เป็น
สิบสาม
ชมรมตะกร้อของวัดสับปะรดเทศ มาดูการเสิร์ฟของพิชาติอ่างทอง โอ้โหลูกนี้บิดหน้าซ้ายเยอะจัดครับออกไปไกลเลยฮะเป็นแต้มของวัดสับปะรดเทศจะเอ่ยให้เต็มก็โอ้โหกว่าจะเอ่ยจบชมรมตะกร้อสับปะรดเทศ
สิบ
ตอนนี้น้องบอยท่าเรือครับมามากินกาแฟตอนนี้หาไม่ได้เลยครับเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนร้านอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอ้เสิร์ฟเข้าช่องซ้ายสวยครับพี่มัง
สิบสาม สิบเอ็ด
แต้มอยู่ที่สิบสาม สิบเอ็ด ยังมีโอกาสล็อกได้นะครับวัดสับปะรดเทศ เอาละครับจ่าแฮกเปิดแล้วชงให้อ๊อฟ ลพบุรี เรียบร้อยครับเอาละฮะล็อกได้ โอ้บีมาแล้วครับ สิบสอง สิบสามเนี่ยนะฮะกับผัดกันคนละแต้มครับ ผัดกันนำผัดกันตาม บีกันไปบีกันมาอยู่ที่ว่าใครจะล็อกได้สวัสดีเจทิพย์ด้วยนะครับ เอาละครับพิชาติเปิดพิเศษชงตามสเต็ปเรียบร้อยครับขึ้นแท่น สำหรับทีมลักกี้ สวัสดีเจทิพย์ ประมาทดีพร้อม
ได้ไปเกมสิบสี่สิบสอง
เอาละครับขึ้นแท่นแล้วฮะสิบสี่สิบสอง วัดสัปปะรสเทศต้องล็อกให้ได้นะครับอย่าให้เขาปิดนะครับต้องล็อกให้ได้ล็อกได้หรือไม่ได้ถ้าล็อกได้ยื้อเกมกันต่อเอาละครับอ๊อฟ ลพบุรียังเตะล็อกแต้มได้ดีอยู่ สิบสามสิบสี่
ลงดีพบกับจอหมายนะครับ
สวัสดีพิชาติแก้วอยู่ด้วยนะครับ โอ้โหวันนี้ ในเวทอาวุโสเตะ กันระเบิดเถิดเทิงเลยนะฮะ สิบสามสิบสี่ครับปิดได้หรือไม่ได้ ปิดได้หรือไม่ได้พิเศษเปิดแล้วชงให้ปลายสุริยนต์เอาละครับเตะทัดบล็อก ล็อกแต้มปิดเซตแรกให้ทีมลักกี้เป็นที่เรียบร้อย เอาละครับเกมในเซตสองกำลังจะเริ่มนะฮะอ้าวอยากเจอโอ้ตายแล้วอยากเจอจังเลยพี่พลหวานเจี๊ยบไอ้บอยไอ้บอย <laughs> เอ้ยบอยท่าเรือ
แป๊บเดียวกินแป๊บเดียว
เออ
แห่งชาติเจอกัน
อ๋อเจทิพย์บอกไม่เอาเนาะเสื้อไม่เอาแล้ว
เสื้อเสื้อตัวเล็ก
ตะกร้อภูธรเคสองแควครับ ครับ
ขอไป
อ่าฮะฮะ ไม่เป็นไรครับ เอ่อแข่งแข่ง รุ่นไหน
ลงเองครับ
สามสามผมถ่ายแต่ แมตช์แรกๆอ่ะ พอแมตช์สองมานี่
วัยรุ่นลงเองครับ
เมื่อเช้าฝั่งนู้นนะครับเมื่อเช้าผมถ่ายอยู่ฝั่งนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเผื่อรอบลึกอาจจะ ได้ถ่ายมั้ง โอ้ยมากับอ้นอยู่ถึงนี้แล้ว
สองหนึ่ง
เอ่อสวัสดีน้องเหนือครับแล้วก็ พี่วุฒิประกันภัยบอกว่าอยากได้เสื้อบอยท่าเรือโอ้จะเอาไปทำอะไรอะ
ทางหลวงแก้ว
สวัสดีเจ๊พรด้วยนะครับออฟอยู่ทุกที่ <laughs> ไปคอมเมนต์ไปคอมเมนต์แกงน้องอะเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เป็นสาม
เอาละครับ วัดสัปปะรสเทศโอ้โหพี่มังเสิร์ฟเข้าช่องซ้ายลูกนี้สวยงามครับ เป็นแต้มให้วัดสัปปะรสเทศ
ขายได้สองชิ้น ไปเจเจวี เอเจซี
ในสนามที่สองครับผู้สองเจลุง สาโบพบกับสับปะรดเทศ
เปลี่ยนมาทางลักกี้จะได้เสิร์ฟโดยพิชาติอ่างทองลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้าม เอ่อครับพี่ล่าพี่ ขอเสื้อเอเบสปอร์ตให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมถาม
นะครับพร้อมแล้ว
พี่เอให้นะฮะ
สองเท่า
ช่องซ้ายลูกนี้พิเศษ เปิดชงให้ปลายสุริยนต์เอาแล้วครับเตะทัดบล็อกออกไป เป็นแต้มให้ลักกี้ได้
หัวเข่า บิด เขาบอก เข่ามันลง
เข้าเข้าลงเพราะว่าเตะต่ำจัดไงปึกเออดังเลยผมได้ยินตึกเลย
สี่สาม
แต่แต่เตะดีนะครับโอ้โหเตะดีมากเลย เอาละฮะพิชาติอ่างทองเสิร์ฟเข้าช่องขวา
สามเก้า
โอ้ลูกนี้ครับเตะคอมบล็อกเลยนะฮะปลายสุริยนต์โอ้โหเต็มข้อจริงๆครับเสียงดังฟังชัดเลยนะฮะ สมแล้วนะครับ อดีตทีมชาติไทยนะฮะเจ้าปลายสุริยนต์กุลพิมล
หกสาม
แต้มตัวนี้ลักกี้ขึ้นนำที่หกต่อสาม ลูกนี้เปิดไม่ค่อยดีอ๊อฟ ลพบุรีชงเองเล่นเองนี่แหละครับโอ้โห เล่นครึ่งรอบนะฮะ สูงยาวเข่าดี อ๊อฟ ลพบุรีตอนนี้เป็นคนทุกที่แล้วฮะ เล่นภายในในทุกจังหวัด ไปเล่นจังหวัดไหนมันก็บอกมันเล่นภายในอุตรดิตถ์แม่งก็บอกภายในพิโลกมันก็บอกภายใน
สี่หก
เออ เออร้ายจริงๆไอ้อ๊อฟ ไอ้คือบ้านเกิดมันอยู่พิโลกพ่อแม่มันชนะแล้วก็ย้ายมาทำมาหากินลพบุรีอ่านะแล้วก็ย้ายทะเบียนบ้านเสร็จแล้วย้ายทะเบียนบ้านไปอยู่อุตรดิตถ์ให้ทำบัตร
เจ็ดสี่
แล้วนครสวรรค์ตอนนี้มาหลับมานอนอยู่นี่เล่นภายในเขาเลย
มาท่านเลย
เอาละครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ โอ้โห วัดสัปปะรดเทศเช็คออกแต่ว่าลูกมันลงนะครับ สวัสดีพี่หน่อยสวัสดีน้องบอยน้องหนุ่มวินัยครับ
สี่แปด
ช่องซ้ายลูกนี้ออกข้างครับเป็นแต้มของทีมลักกี้ โอ้โหสับปะรดเทศต้องไปเตะอีกแมตช์เพื่อวัดผลชี้ชะตาแล้วฮะ ถ้าแพ้นะครับ งานจะเข้าฮะ สวัสดีพี่น้อยทีโอทีด้วยนะครับ ช่องซ้ายลูกนี้ออกนิดนึงครับ หากาแฟไม่ได้ไม่มีร้านขายเลย เมื่อวานมันยังมีไอ้ไอ้รถรถขี่มาขาย ไปที่หน้าซ้ายพิเศษเปิดแล้วชงนิ่งมากครับ ทัดบล็อกต้องเปิดชงใหม่อีกทีนึงอ้าว โดนไม่โดนติดไม่ติดคราวนี้ ทัดบล็อกออกไปไกลแล้วครับ เป็นแต้มของทีมลักกี้ คือสายนี้มีสามทีมนะครับต้องรอผลของแต่ละทีม ลูกนี้เปิดลึกไปนิดนึงอ๊อฟ ลพบุรีชงเองครึ่งรอบอีกแล้วครับโดนเกี่ยวสิครับคราวนี้เอาแล้วห่างนิดนึงแต่ว่ายังเตะล็อกแต้มได้ดีครับ เจ้าปลายสุริยนต์ สวัสดีจันตุนด้วยนะครับโอ้ตอนแรกได้ข่าวว่าเหมือนว่าจันตุนจะมาแล้วไม่ได้มายังไงก็ไม่รู้
ห้าสิบเอ็ด
อืม นี่นั่งดูอยู่เนี่ยจันตุนนะ
ว่าอาจารย์
สวัสดีจันเปียกจากพะเยาด้วยนะครับ โอ้เหลี่ยมเหลี่ยมนี้จันตุนชุงสบายเลยเนี่ย นิ่งกิ๊บเลยจันตุนนะ
สิบสองห้า
อ่าครับเปลี่ยนมาทางลักกี้จะได้เสิร์ฟโดยพิชาติอ่างทอง พิมพิมมังเปิดนิ่งอ๊อฟ ลพบุรีเตะทัดบล็อกจะปลายสุริยนต์ออกไปครับเป็นแต้มให้วัดสัปปะรดเทศ
ทำไม่เทศเจอ เจ้าห้องเวทเหรอ คืออะไร
ใครอะ
หกสิบสอง
เออมัน ฮะ ต้องเจอไอ้ทีมแพ้ก่อนดิเพราะว่าจอมข้าวหมังเวทเขาชนะมาไอ้ทีมที่ยังไม่เคยเตะเขาต้องเจอไอ้ทีมแพ้ก่อนเพื่อรอผลใช่ไหม ถ้าไอ้ทีมที่แพ้มันแพ้สองครั้งอ่ะสับปะรดไอ้
ถนน
จอมขมังเวทมันก็จะได้เข้าโดยปริยายกับกับไอ้นี้ถูกป่ะแต่ถ้าไอ้ทีมที่แพ้เนี่ยเนี่ยเหมือนเนี้ยเนี่ย ลักกี้แพ้มาเนี่ยตอนนี้จะชนะทีนี้ออฟต้องไปเตะอีกทีมนึง
สิบสามหก
แต่ถ้าลักกี้แพ้มันจะเข้าทั้งคู่เลย แต่นี่ตอนนี้เขามาดีแล้วเนี่ยไปริ้วเราอะ
ขนมได้แต้ม
โอ้สวัสดีครับอาจารย์สวัสดิ์แสงภักดี
ขยับไปดูเกม
โอ้โหแล้ว
สิบ
ทีมลักกี้ขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเตรียมเช็คบินวัดสัปปะรดเทศแล้วครับ โอ้โหสายนี้ เรียบร้อยฮะเจ้าปลายสุริยนต์เตะล็อกแต้มปิดเซตปิดแมตช์เป็นที่เรียบร้อยผลการแข่งขันเป็นทีม
การแข่งขัน
ลักกี้ก็เอาชนะทีมวัดสัปปะรดเทศด้วยสกอร์สองต่อศูนย์เซตใน